ซึ่งชาสมุนไพรที่กำลังจะพูดถึงนี้เป็นทางเลือกหนึ่งที่ชาจะช่วยรักษาโรคอะไรได้บ้างนะคะ กลุ่มที่หนึ่งค่ะ ชาในกลุ่มเบาหวาน และช่วยลดน้ำตาลในเลือด ชานั้นเป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์และได้รับความนิยมมากๆ นอกเหนือไปจากชาดำ ชาเขียว และชาขาวนะคะ ยังมีชาสมุนไพรอีกหลายๆชนิดที่ทำจากเครื่องเทศ หรือดอกไม้ซึ่งมีรสชาติอร่อย และให้ประโยชน์ต่อสุขภาพของคุณ ซึ่งการดื่มชาสามารถช่วยบำรุงสุขภาพ ป้องกันความเสี่ยงก่อนที่จะเกิดโรคต่างๆ และช่วยชโลมจิตใจที่เหนื่อยล้าในวันนั้นๆได้ เรามาดูกันนะคะว่าชาจะช่วยรักษาโรคอะไรได้บ้างนะคะ กลุ่มที่หนึ่งค่ะ ชาในกลุ่มเบาหวาน และช่วยลดน้ำตาลในเลือดค่ะ ซึ่งชาสมุนไพรที่กำลังจะพูดถึงนี้เป็นทางเลือกหนึ่งที่ช่วยลดปัญหาสุขภาพเหล่านั้นได้ โดยชาที่ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดที่จะยกตัวอย่างเช่น ชาผักเชียงดา
ข้อควรระวังการรับประทานผักเชียงดาอาจทำให้เกิดภาวะระดับน้ำตาลในเลือดต่ำ เมื่อใช้ร่วมกับยาลดระดับน้ำตาล ดังนั้นจึงควรแจ้งแพทย์ผู้รักษาให้ทราบ เมื่อใช้ผักเชียงดาร่วมในการรักษาเบาหวาน
ชาหญ้าหวาน
ข้อควรระวังการรับประทานหญ้าหวาน สำหรับผู้ป่วยเบาหวานต้องหมั่นวัดระดับน้ำตาลในเลือด เพื่อไม่ให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำจนเกินไป เพราะว่าหญ้าหวานเขามีสรรพคุณช่วยลดน้ำตาลในเลือดค่ะ
และชาใบหม่อนค่ะ
ข้อควรระวังในการใช้ใบหม่อนเพื่อทำยา หรือทำชาสำหรับดื่ม ควรเลือกใบเขียวสด ดูอวบทั่วทั้งใบ ไม่ควรใช้ใบหม่อนต่อเนื่อง และในปริมาณที่มากๆ เพราะอาจได้รับสารแทนนินที่มีผลต่อระบบ การย่อยอาหารในกระเพาะอาหาร ทำให้เกิดท้องอืด อาหารไม่ย่อยได้ หากพบมีอาการแพ้หรือมีผลผิดปกติในร่างกาย จากการใช้ใบหม่อนให้หยุดการใช้ทันที ผู้ป่วยที่ใช้ยารักษาเบาหวานในกลุ่มที่ออกฤทธิ์ยับยั้งเอนไซม์ ควรระมัดระวังในการใช้ใบหม่อนร่วมกับยานี้ เนื่องจากใบหม่อนมีฤทธิ์ยับยั้งตัวยานี้ได้เช่นกัน ดังนั้นใบหม่อนอาจจะไปเสริมฤทธิ์ของยา ทำให้น้ำตาลในเลือดลดต่ำลงมากได้ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้
กลุ่มที่สอง ชาในกลุ่มความดันโลหิตสูง นอกเหนือไปจากโรคเบาหวานที่กล่าวไปแล้วนะคะ อีกโรคหนึ่งซึ่งมักจะมาพร้อมกันก็คือโรคความดันโลหิตสูง ซึ่งถ้าหากเป็นความดันโลหิตสูงแล้วปล่อยทิ้งไว้นานๆ โดยไม่ได้รับการดูแลหรือไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารอย่างเช่น การรับประทานอาหารที่มีโซเดียมสูง อาหารรสเค็มจัด หรืออาหารแปรรูป จะยิ่งส่งผลให้ความดันโลหิตสูงขึ้นจนอาจเกิดโรคอื่นตามมา เช่น โรคหัวใจ โรคอัมพฤกษ์ อัมพาต หรือถ้าร้ายแรงสุดถึงขั้นเสียชีวิตได้ และนอกจากการรักษาด้วยแพทย์แผนปัจจุบันแล้ว การใช้สมุนไพรมาร่วมรักษาด้วยก็เป็นอีกแนวทางหนึ่ง ดังนั้นจะขอแนะนำชาที่ช่วยลดความดันโลหิตสูงอย่างเช่น ชากระเจี๊ยบ
ควรระวังในการบริโภคกระเจี๊ยบแดง ผู้ที่ตั้งครรภ์และกำลังให้นมบุตร หลีกเลี่ยงการบริโภคกระเจี๊ยบ เพราะอาจเป็นสาเหตุให้แท้งลูกได้ ผู้ที่มีความดันโลหิตต่ำ กระเจี๊ยบอาจลดระดับความดันโลหิตให้ต่ำลงมากเกินไป และเสี่ยงเกิดอันตรายต่อสุขภาพในผู้ป่วยความดันโลหิตต่ำ ผู้ป่วยโรคเบาหวาน กระเจี๊ยบอาจลดระดับน้ำตาลในเลือดลง ผู้ป่วยจึงควรควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและปรึกษาแพทย์ เพราะอาจจะต้องปรับยารักษาโรคเบาหวานด้วย ผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการผ่าตัด ผู้ป่วยควรหยุดบริโภคกระเจี๊ยบอย่างน้อย สอง สัปดาห์ก่อนวันผ่าตัด เนื่องจากกระเจี๊ยบอาจลดระดับน้ำตาลในเลือดลง ซึ่งอาจกระทบต่อการควบคุมน้ำตาลในเลือดทั้งระหว่าง และหลังการผ่าตัด ผู้ป่วยควรหยุดบริโภคกระเจี๊ยบอย่างน้อย สอง สัปดาห์ก่อนวันผ่าตัด กระเจี๊ยบแดงอาจทำให้เกิดอาการท้องเสียได้ในผู้ป่วยบางราย เพราะมีฤทธิ์เป็นยาระบาย น้ำกระเจี๊ยบมีฤทธิ์เป็นยาขับปัสสาวะ แม้ว่าจะมีความเป็นพิษต่ำมาก แต่ก็ไม่ควรดื่มในปริมาณเข้มข้น และติดต่อกันนานๆ เพราะจะไม่เกิดผลดีต่อสุขภาพ เลี่ยงการกินกระเจี๊ยบแดงต่อเนื่องกันนานเกินไป เนื่องจากผลการศึกษาในสัตว์ทดลองพบว่าทำให้เกิดพิษต่อเซลล์ของอัณฑะและตัวอสุจิได้ ข้อห้ามใช้ ห้ามใช้ในผู้ป่วยที่มีการทำงานของไตบกพร่อง
และชามะรุมค่ะ
ข้อควรระวังในการรับประทานมะรุม ผู้ป่วยที่เป็นโรคตับควรหลีกเลี่ยงการทานมะรุม เพราะมะรุมจะส่งผลให้ค่าเอนไซม์ของตับสูงขึ้น ผู้หญิงมีครรภ์ หากรับประทานมะรุมมากเกินไป จะมีสารบางอย่างสะสมในร่างกาย จะทำให้เกิดพิษ ทำให้เกิดอาการแท้งได้ ผู้ป่วยที่เป็นโรคเลือดไม่ควรรับประทานมะรุม เพราะจะทำให้เม็ดเลือดแตกได้ง่าย ไม่ควรรับประทานมะรุมติดต่อกันเป็นเวลานาน เพราะจะส่งผลให้ค่าเอนไซม์ในตับสูงขึ้น ทำให้เกิดความผิดปกติเกี่ยวกับตับ อาจส่งผลให้เป็นโรคตับได้ ผู้ป่วยโรคเกาต์ไม่ควรรับประทาน เพราะจะทำให้ได้รับโปรตีนที่สูงเกินไป ทำให้เกิดอันตรายกับโรคเกาต์ที่เป็นอยู่
กลุ่มที่สาม เป็นชาในกลุ่มไขมันในเลือด ถ้าหากเรามีพฤติกรรมการรับประทานอาหารแบบไม่ใส่ใจ เช่น รับประทานอาหารของทอด ของมัน อาหารทะเล ผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ ปริมาณที่มากเกินไป อาจทำให้ผลตรวจเลือดแสดงออกมาว่ามีระดับไขมันในเลือดสูง และภาวะนี้ก็ค่อนข้างเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ และหลอดเลือด เส้นเลือดตีบอุดตัน เลือดไหลไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆไม่เพียงพอและเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ อีกทั้งคนที่มีไขมันในเลือดสูงอาจไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่อ้วน มองเห็นจากรูปร่างเสมอไป คนผอมๆก็มีไขมันในเลือดสูงเกินไปได้ ซึ่งชาที่ช่วยในการลดไขมันในเลือดที่จะยกตัวอย่างเช่น ชาดอกคำฝอย
ข้อควรระวังของการใช้ดอกคำฝอย แม้ว่าดอกคำฝอยจะเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณแทบจะครอบจักรวาล แต่ก็ยังมีข้อควรระวังก่อนทานเช่นกัน ดอกคำฝอยมักจะใช้เป็นส่วนประกอบของยาสมุนไพร โดยจัดรวมกลุ่มใช้ด้วยกันกับยาหรือพืชตัวอื่นๆ จะไม่ใช้ดอกคำฝอยเดี่ยวๆ เพราะต้องใช้ในปริมาณที่เหมาะสม มิฉะนั้นอาจส่งผลกระทบต่อระบบเลือดได้หากทานดอกคำฝอยมากเกินไป หรือติดต่อกันนานเกินไปอาจส่งผลให้มีอาการโลหิตจางได้ ซึ่งทำให้มีอาการอ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย วิงเวียนศีรษะ หรืออาจทำให้มีประจำเดือนมามากผิดปกติ นอกจากนี้ใครที่รับประทานยา หรือ รับการรักษาโรคที่เกี่ยวกับลิ่มเลือด หรือกำลังทานยาสลายลิ่มเลือดอยู่ ไม่ควรทานดอกคำฝอย เพราะจะยิ่งเพิ่มการสลายลิ่มเลือดให้ออกฤทธิ์มากเกินไปจนอาจเกิดอันตรายต่อร่างกายได้
กลุ่มที่สี่ ชาในกลุ่มเสริมภูมิคุ้มกัน ชาสมุนไพรก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการดูแลตัวเองที่จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง อย่างเช่น ชาตรีผลา
ในตำรับตรีผลา ยาทั้งสามตัวนี้จะส่งเสริมซึ่งกันและกัน โดยลูกสมอพิเภกจะมีรสเปรี้ยว มีฤทธิ์ช่วยระบายและมีลูกสมอไทยกับมะขามป้อม ซึ่งมีรสฝาดสมาน จะช่วยขับลม แก้อาการจุกเสียด แน่นท้อง และมีวิตามินซีค่ะ และข้อควรระวังตรีผลา สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องความสะอาดที่อาจจะปนเปื้อนเชื้อราได้ง่าย โดยเฉพาะมะขามป้อม ดังนั้นควรระมัดระวังในการเลือกซื้อรวมทั้งในของแห้งที่เก็บนานๆ เช่น สมอพิเภกแบบแห้ง จะถูกความชื้นในอากาศทำให้เกิดเชื้อรา และสารที่เป็นพิษ อัลฟาท็อกซิน ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดมะเร็ง การรับประทานแทนที่จะช่วยบำรุงร่างกาย แต่อาจจะเป็นโทษต่อร่างกายได้แทน ข้อควรระวังอีกตัวหนึ่งนะคะ สำหรับสตรีในช่วงมีประจำเดือน ควรงดการรับประทานตรีผลา เพราะอาจจะทำให้เลือดออกมามากกว่าปกติ และสำหรับผู้ที่เป็นโรคหัวใจไม่แนะนำให้รับประทานตำรับตรีผลาค่ะ
กลุ่มที่ห้า ชาในกลุ่มสตรีและประจำเดือน ในยุคนี้ผู้หญิงมักมีประจำเดือนก่อนวัยกันมากยิ่งขึ้น เนื่องจากอาหารที่เรารับประทานต่างมีสารเร่งการเจริญเติบโต หรือในบางท่านที่มักจะประสบปัญหาเกี่ยวกับรอบเดือน ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดท้องประจำเดือน หรือประจำเดือนมาไม่ปกติ จากการรับประทานยาฮอร์โมนตั้งแต่เด็กๆเพื่อความสวยงาม ทำให้ร่างกายเสียสมดุล การไหลเวียนเลือดแย่ลง ดังนั้น จะขอแนะนำชาที่ช่วยบำรุงเลือด ทำให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น ช่วยขับระดูที่คั่งค้าง ทำให้ประจำเดือนมาปกติได้ อย่างเช่น ชาฝางค่ะ
ข้อควรระวัง สตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานฝาง หรือผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของฝาง เพราะฝางมีฤทธิ์เป็นยาขับประจำเดือน ซึ่งอาจทำให้แท้งบุตรได้ ผู้ที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือด ก็ไม่ควรใช้ฝางเช่นกัน เพราะฝางมีฤทธิ์ยับยั้งการแข็งตัวของเลือด ซึ่งอาจทำให้เกิดการเสริมฤทธิ์กัน สำหรับเด็กและผู้ป่วยโรคเรื้อรัง รวมถึงผู้ที่ต้องรับประทานยาต่อเนื่อง ก่อนใช้ฝางในการเป็นสมุนไพรรักษาหรือบำบัดโรคควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้เสมอ
กลุ่มที่ หก ชาในกลุ่มระบบทางเดินอาหาร การรับประทานอาหารในแต่ละวัน หรือการรับประทานอาหารมื้อหนักๆ อย่างเช่น บุฟเฟ่หรือหมูกระทะ บางครั้งอาจมีผลต่อระบบย่อย จนทำให้เกิดท้องอืด ท้องเฟ้อ แน่นท้อง กรดไหลย้อน หรืออาหารไม่ย่อย ซึ่งอาการเหล่านี้อาจทำให้เกิดความไม่สบายตัวบ่อยครั้ง สำหรับผู้ที่ไม่ค่อยรับประทานผักผลไม้ หรืออาหารที่มีกากใยที่ช่วยในระบบย่อยต่างๆ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปหากลองหันมาดื่มชาสมุนไพร ซึ่งการดื่มชาสมุนไพรจะมีประโยชน์ต่อระบบย่อย โดยจะช่วยกระตุ้นการหลั่งน้ำย่อยในกระเพาะอาหาร บรรเทาอาการท้องอืด ท้องเฟ้อได้ดี ซึ่งชาที่ช่วยเรื่องระบบทางเดินอาหาร ขอแนะนำ เช่น ชาขิง
ข้อควรระวังในการรับประทานขิง สำหรับบางคนการรับประทานขิงอาจทำให้มีอาการข้างเคียง เช่นเกิดความรู้สึกไม่สบายท้อง มีแก๊สในกระเพาะ แสบร้อนกลางอก ท้องเสีย และมีรายงานเกี่ยวกับการมีเลือดประจำเดือนออกมามากกว่าปกติในหญิงบางราย มีงานวิจัยหลายงานแนะนำว่าหญิงตั้งครรภ์น่าจะสามารถรับประทานขิงเพื่อบรรเทาอาการแพ้ท้องได้ ไม่เป็นอันตรายต่อทารกผู้เชี่ยวชาญจึงแนะนำว่าไม่ควรใช้ขิงในช่วงใกล้เวลาคลอด และต้องปรึกษาแพทย์ก่อนตัดสินใจใช้ อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการมีเลือดออก ผู้ที่มีปัญหาด้านการมีเลือดออกผิดปกติควรใช้อย่างระมัดระวัง ผู้ป่วยโรคเบาหวานควรใช้ด้วยความระมัดระวังในการรับประทานขิง เพราะอาจส่งผลให้ระดับอินซูลินและน้ำตาลในเลือดลดต่ำลงได้ และอาจจำเป็นต้องปรับปริมาณการใช้ยารักษาโรคเบาหวานโดยแพทย์เสียก่อนการรับประทานขิงในปริมาณมากเกินไป อาจกระทบต่อโรคเกี่ยวกับหัวใจที่เป็นอยู่จนอาการแย่ลงได้ มีคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญบางคนว่าขิงอาจไปเพิ่มการไหลของน้ำดี ผู้ป่วยโรคนิ่วในถุงน้ำดี ควรใช้อย่างรอบคอบ การใช้ขิงร่วมกับยารักษาโรคที่มีฤทธิ์ต้านการแข็งตัวของโรค อาจเพิ่มโอกาสเสี่ยงต่อการฟกช้ำหรือมีเลือดออก เช่น แอสไพริน โคพิโดเกล ไดโคฟีเนก ไอบูโปรเฟน นาบ็อกเซน อีน็อกซาพาริน และวาฟาริน
และชาขมิ้นชัน
ข้อควรระวังในการใช้ขมิ้นชัน ขมิ้นชันปกติแล้วจะไม่ค่อยเกิดผลข้างเคียงที่เสียหายมากนะคะ แต่ก็ยังมีบางคนที่ยังมีอาการข้างเคียง เช่น ปวดท้อง คลื่นไส้ เวียนหัว ท้องเสีย นอกจากนี้ยังไม่แนะนำให้รับประทานขมิ้นชันติดต่อกันนานๆ แต่ควรเว้นช่วงให้ร่างกายขับสารตกค้างออกจากตับบ้าง และมีข้อระวังในการใช้ขมิ้นชันสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการเจ็บป่วยหรือกำลังใช้ยาดังต่อไปนี้ ผู้ป่วยที่เป็นโรคท่อน้ำดีอุดตัน ผู้ที่แพ้หรือไวต่อการบริโภคขมิ้นชัน หรือผู้ป่วยโรคนิ่วในถุงน้ำดี หญิงตั้งครรภ์ การใช้ขมิ้นชันร่วมกับสารป้องกันไม่ให้เกิดลิ่มเลือด และยาต้านการจับตัวของเกล็ดเลือด โดยการใช้ขมิ้นชันร่วมกับยาที่ผ่านกระบวนการเมตาบอลิซึม โดยโปรตีนไซโทโครม พี สี่ห้าศูนย์ เพราะสารเคอร์คูมินในขมิ้นชันมีฤทธิ์ยับยั้งเอนไซม์ในโปรตีนไซโทโครม พี สี่ห้าศูนย์ และการใช้ขมิ้นชันร่วมกับยารักษาโรคมะเร็งบางชนิด เพราะตัวสมุนไพรจะมีผลต้านฤทธิ์ยา
กลุ่มที่ เจ็ด ชาในกลุ่มระบบทางเดินปัสสาวะ ในผู้สูงวัยมักมีปัญหาเกี่ยวกับระบบการไหลเวียนของเลือดลม เช่น อาการท้องอืด ท้องเฟ้อ เบื่ออาหาร ปวดเมื่อยตามร่างกาย มึนศีรษะ ชาปลายมือหรือเท้า และอีกหนึ่งปัญหาที่มักจะเจอคือ อาการของกลุ่มระบบทางเดินปัสสาวะ เช่น ปัสสาวะกระปิดกระปอย ปัสสาวะไม่พุ่ง ปัสสาวะไม่สุด หรือปัสสาวะบ่อย ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่มาจากการกั้นปัสสาวะ หรือในบางท่านที่มีโรคความดันโลหิตสูง แล้วรับประทานยา ทางยาแผนปัจจุบันที่มักจะให้ยาที่ช่วยขับปัสสาวะ ดังนั้นขอแนะนำชาที่ช่วยเรื่องระบบทางเดินปัสสาวะอย่างเช่น ชาตะไคร้
ข้อควรระวังการรับประทานตะไคร้ หญิงตั้งครรภ์อ่อนๆ หรือใกล้คลอดควรหลีกเลี่ยงการรับประทานตะไคร้มากเกินไป เพราะตะไคร้มีฤทธิ์ให้กล้ามเนื้อมดลูกบีบตัว ผู้ป่วยโรคไตควรระมัดระวังการดื่มน้ำตะไคร้ หรือใช้ตะไคร้ในทางสมุนไพร เนื่องจากตะไคร้มีฤทธิ์ขับปัสสาวะ ผู้ป่วยภูมิแพ้ หลีกเลี่ยงการสูดดม หรือการใช้น้ำตะไคร้หอมไล่ยุง เพราะอาจจะระคายเคืองต่อดวงตาและผิวหนังที่อ่อนโยน หากคุณพบว่าเมื่อรับประทานหรือสูดดมกลิ่นตะไคร้แล้วมีอาการแพ้ ควรหยุดการใช้แล้วปรึกษาแพทย์ แนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือ ชารางจืด ก็ควรระวังการใช้รางจืด การใช้รางจืดร่วมกับยาชนิดอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ป่วยที่ต้องใช้ยาในการรักษาอย่างต่อเนื่อง ก็ควรจะระมัดระวังไว้ด้วย เพราะรางจืดอาจจะไปขับยาเหล่านั้นออกจากร่างกายได้นั่นเอง ในส่วนของผู้ป่วยเบาหวาน การใช้รางจืดก็ควรจะระมัดระวังด้วย เพราะอาจจะทำให้เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำได้ รางจืดผลข้างเคียงสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคหอบหืด เมื่อมีอาการแพ้รางจืดก็อาจจะมีผลกระทบต่อทางเดินหายใจได้ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละบุคคลมีระดับความแพ้มากน้อยแค่ไหน ถ้าหากมีอาการแพ้ไม่มากก็อาจจะเป็นแค่ผื่นคันขึ้นตามผิวหนัง ชาที่แนะนำตัวสุดท้ายก็จะเป็นชาใบเตยค่ะ
กลุ่มที่ แปด ชาในกลุ่มบำรุงสมอง เมื่ออายุเพิ่มขึ้น ความเสื่อมของร่างกายย่อมตามมา โดยเฉพาะคนทำงานที่ใช้ร่างกายอย่างหนัก พักผ่อนน้อย มีภาวะเครียดสะสม จะส่งผลให้อวัยวะสำคัญอย่างสมองเกิดภาวะสมองล้า ส่งผลให้ความจำและการทำงานของสมองลดลง ทำให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ โรคพาร์กินสัน และโรคความจำเสื่อมก่อนวัย อีกทั้งยังมีผลกระทบต่อสุขภาพชีวิตได้ในระยะยาว เพราะฉะนั้นควรใส่ใจดูแลบำรุงสมองตั้งแต่วันนี้ก่อนที่จะสายเกินไป อย่างการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบทั้งห้าหมู่ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยดูแลสมองของเราได้ หรือการรับประทานสมุนไพรที่ช่วยบำรุงสมอง ชาที่จะบำรุงสมองขอแนะนำได้แก่ ชาแปะก๊วย
ข้อควรระวังในการใช้ใบแปะก๊วยกับคนสามกลุ่ม หนึ่ง สตรีมีครรภ์ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนการรับประทาน สอง ผู้ที่ใช้สารป้องกันการเกิดลิ่มเลือด เช่นยา ฟาวาริน แอสไพริน อิบูโปรเฟน และผู้ที่มีปัญหาการแข็งตัวของเลือด เนื่องจากใบแปะก๊วยมีผลทำให้เกิดเลือดออกตามร่างกายได้ สาม ผู้ป่วยที่มีความดันสูง หรือความดันต่ำกว่าปกติหรือใช้ยาอยู่ เพราะใบแปะก๊วยจะไปทำให้เลือดขยายตัวและลดความดันลง ซึ่งจะยิ่งทำให้ความดันต่ำลงมากเกินไปได้
ชาบัวบก
ข้อควรระวังการใช้ใบบัวบก ควรพิจารณาพื้นฐานของร่างกาย อย่ามองแต่สรรพคุณเพียงอย่างเดียว เพราะใบบัวบกไม่เหมาะกับคนที่มีภาวะเย็นพร่อง หรือขี้หนาวท้องอืดบ่อยๆ การรับประทานใบบัวบกในปริมาณที่มากเกินไปจะทำให้ธาตุในร่างกายเสียสมดุลได้ เพราะเป็นยาเย็นจัด แต่ถ้ารับประทานในขนาดที่พอดี แล้วจะไม่มีโทษต่อร่างกายและได้รับประโยชน์สูงสุด การดื่มน้ำใบบัวบกติดต่อกันทุกวันให้ดื่มแค่วันละประมาณ ห้าสิบ มิลลิลิตร
ชาโรสแมรี่
ข้อควรระวังการดื่มชาโรสแมรี่ อาจได้รับประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย แต่ต้องใส่ใจในปริมาณที่ทานเข้าไปด้วยเช่นกัน
และควรทานในระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น หากทานเข้าไปในปริมาณมากย่อมก่อให้เกิดผลข้างเคียงตามมาได้ ไม่ว่าจะเป็นอาการคลื่นไส้ อาเจียน อาการบวมน้ำในปอด หรือชักนั่นเอง อย่างที่สาวๆทราบกันดีว่า การบำรุงร่างกายด้วยวิธีใดก็ตาม ล้วนต้องอยู่ในระดับที่พอดี ไม่ควรมากเกินไป อาจทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดีนั่นเอง และห้ามใช้โรสแมรี่ในทางยาสำหรับการตั้งครรภ์หรือให้นมบุตร ชาพรหมิ ข้อควรระวัง ผู้ที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับตับและไตควรระมัดระวังในการใช้พรหมิ และควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญ ในการใช้พรหมิอาจจะพบอาการข้างเคียงได้ เช่น ระคายเคืองในระบบทางเดินอาหาร คลื่นไส้อาเจียน เป็นต้น แม้ว่าพรหมิจะไม่มีความเป็นพิษ แต่ในการใช้ควรใช้แต่พอดี และไม่บริโภคติดต่อกันนานเกินไป ชากลีบบัว หรือชาเกสรบัวหลวง
ข้อควรระวังการใช้เกสรบัวหลวงและกลีบบัวหลวง อาจทำให้เกิดอาการแพ้ได้ในบางราย โดยเฉพาะในผู้ที่มีอาการแพ้เกสรดอกไม้
และชาขมิ้นชันค่ะ กลุ่มที่เก้า ชาในกลุ่มบำรุงสายตา วิถีชีวิตของคนในปัจจุบันนั้นใช้เวลาอยู่หน้าจอต่อวันมากกว่า หกถึงแปด ชั่วโมง ทั้งการทำงานที่ต้องจ้องจอคอมพิวเตอร์ การดูสื่อสาร การเรียนการสอนต่างๆในออนไลน์ รวมไปถึงการช้อปปิ้งออนไลน์ ไม่ว่าจะมีอาการตาเบลอ ตาพร่า มองเห็นไม่ชัด ตาแห้ง คันตา แสบตา น้ำตาไหล ซึ่งภาวะเหล่านี้ล้วนเป็นผลมาจากการมีแสงสีฟ้า จากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ไม่ว่าจะเป็นจอมือถือ หรือจอคอมพิวเตอร์ ดังนั้นขอแนะนำชาสมุนไพรที่ช่วยบำรุงสายตาอย่างเช่น ชาดาวเรือง
ข้อควรระวังการกินดาวเรือง ควรกินดอกดาวเรืองที่ตากแห้ง โดยนำมาชงเพื่อเป็นชา ผู้ป่วยโรคตับและโรคไตไม่ควรกินดอกดาวเรืองไม่ว่าจะในรูปแบบใดๆ เนื่องจากร่างกายอาจมีปัญหาในการขับสารจากดอกดาวเรือง ส่งผลให้ตับและไตทำงานหนักขึ้น หญิงตั้งครรภ์และหญิงให้นมบุตรควรหลีกเลี่ยงการกินดอกดาวเรือง เพราะอาจส่งผลเสียต่อทารกได้ ไม่ควรกินดอกดาวเรืองบ่อยเกินไป ควรกินบ้าง หยุดบ้าง หรือหมุนเวียนกับสมุนไพรชนิดอื่น เพื่อป้องกันการตกค้างของสารชีวเคมีจากดอกดาวเรืองในร่างกาย
ชาขมิ้นชัน ชาโกจิเบอร์รี่
ข้อควรระวังการรับประทานโกจิเบอร์รี่ การรับประทานโกจิเบอร์รี่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ค่อนข้างจะปลอดภัย แต่ในบางรายอาจมีผลข้างเคียงเล็กน้อย เช่น คลื่นไส้ อาเจียน สตรีมีครรภ์ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานโกจิเบอร์รี่ เนื่องจากมีสารบีเทน หรือเบทาอีน ที่อาจทำให้เสี่ยงต่อภาวะแท้ง รวมถึงคุณแม่ที่อยู่ในช่วงให้นมบุตร เพราะยังไม่มีข้อมูลยืนยันความปลอดภัย
ผู้ที่แพ้โปรตีน ผลิตภัณฑ์จากยาสูบ ผลไม้บางชนิดอย่างมะเขือเทศ หรือลูกท้อและถั่วบางชนิด ควรระมัดระวังในการใช้ และปรึกษาแพทย์ก่อนการรับประทานหากมีอาการแพ้ หรือผิดปกติควรหยุดรับประทานและไปพบแพทย์ โกจิเบอร์รี่อาจทำให้ความดันเลือดลดต่ำลง ผู้ที่มีภาวะความดันโลหิตต่ำ โรคความดันโลหิตสูง หรือรับประทานยาที่ส่งผลต่อความดันเลือดควรหลีกเลี่ยงการรับประทาน ผู้ป่วยโรคเบาหวานควรหลีกเลี่ยงการรับประทานโกจิเบอร์รี่ โดยเฉพาะส่วนที่มาจากเปลือกรากและต้นโกจิเบอร์รี่ เพราะอาจจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำลง และควรตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดอย่างสม่ำเสมอ โกจิเบอร์รี่อาจเกิดปฏิกิริยาระหว่างยาสมุนไพรและอาหารเสริมบางชนิดเมื่อรับประทานร่วมกัน เช่น ยาที่ต้องดูดซึมผ่านเอนไซม์ พี สี่ห้าศูนย์ จากตับ ยารักษาโรคเบาหวาน ยารักษาโรคความดันโลหิตสูง ยาฟาวาริน หรืออีกชื่อหนึ่งคือคูมาดิน ในกรณีที่มียารับประทานประจำ หรือมีโรคประจำตัวควรปรึกษาแพทย์ก่อนการรับประทานโกจิเบอร์รี่ทุกครั้ง การรับประทานโกจิเบอร์รี่ในปริมาณมากยังเสี่ยงต่อภาวะความเป็นพิษจากการได้รับวิตามินเอเกินขนาด
และชามะรุมเป็นต้น ข้อควรระวัง ควรหลีกเลี่ยงการทานมะรุม เพราะมะรุมจะส่งผลให้มีค่าเอนไซม์ของตับสูงขึ้น ผู้หญิงมีครรภ์หากรับประทานมะรุมมากเกินไป จะมีสารบางอย่างที่สะสมในร่างกาย ทำให้เกิดพิษ ทำให้เกิดอาการแท้งได้ ผู้ป่วยที่เป็นโรคเลือดไม่ควรรับประทานมะรุม เพราะจะทำให้เม็ดเลือดแตกได้ง่าย ไม่ควรรับประทานมะรุมติดต่อกันเป็นเวลานาน เพราะอาจส่งผลให้ค่าเอนไซม์ในตับสูงขึ้นทำให้เกิดความผิดปกติเกี่ยวกับตับ อาจส่งผลให้เป็นโรคตับได้ ผู้ป่วยโรคเกาต์ไม่ควรรับประทาน เพราะจะทำให้ได้รับโปรตีนที่สูงเกินไป ทำให้เกิดอันตรายกับโรคเกาต์ที่เป็นอยู่